ยุค 90 ค่ะพี่ โอ้ 3 นาทีสุดท้ายแล้วค่ะพี่ <laughs> จามก็จะไปขึ้นบ้านดำแล้ว ที่จริงจามก็มาเช้านะคะ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบเนี้ย จามพยายามมาขึ้นไลฟ์เช้า แล้วก็อาบน้ำกินข้าว แล้วก็ไปไลฟ์บ้านดำแบบนี้ค่ะพี่ ช่วงนี้ก็ไป จามก็ต้องไปหาตังค์ในบ้านดำก่อน <laughs> อ๋อ พี่จอดไว้นะคะ จะไปอาบน้ำ ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงจามก็ลงแล้วค่ะพี่ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะพี่ โอ้ จามไม่ทันเข้าไปฟังเพลงพี่กับพี่มณีกับไอโอร้องเพลงสักวันเลย บางที โอ้ กว่าจะได้ไปแบบเนี้ยค่ะพี่ โอ้ <laughs> บ้านดำเรตติ้งดีไหมลูก บ้านดำก็ แต่จามทำเป็นสายอันนั้นแล้วค่ะแม่ จามทำเป็นนายหน้าซะแล้วนะ เปิดบ้านแบบทำเป็นนายหน้า มันก็ได้อยู่ค่ะแม่ แต่ว่าจามไม่ได้เอาขายสินค้าอะไรเองแบบนี้นะคะแม่ จามก็ไปเอาตะกร้าของคนอื่นมาปักไว้ แล้วก็บางทีเราก็ต้องทำคลิปเนี่ยเนาะ แต่ว่าถ้าเราทำคลิปอะ โอกาสที่เขาจะมาซื้อแบบเนี้ย มันก็มี 50-50 บางทีเขาก็อาจจะเก็บไว้ในตะกร้าของเขา เขาก็ยังไม่ตัดสินใจซื้อแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราไลฟ์คุยอะไรแบบเนี้ย เราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ จามก็เลยลองว่า ไลฟ์คุยแบบเราทำบ้านแดงนี่แหละ แต่ว่าเราเอาตะกร้ามาปักไว้ แล้วก็เอารูปภาพสินค้าหรือว่าของกินมาปักไว้ที่หน้าที่เราไลฟ์อะค่ะ บางทีเขาก็เข้ามาถามอร่อยไหม หรือว่าเผ็ดไหม เป็นยังไงบ้างแบบเนี้ยค่ะ ถ้าเขาชอบเขาก็ตัดสินใจซื้อเลยแบบเนี้ย แต่มันก็ไม่ค่อยได้กำไรเยอะเท่าไหร่นะคะ จามก็ได้น้อยมาก เหมือนจามขายหม่าล่าให้เขาก็เมื่อก่อน ตอนที่จามขึ้นไลฟ์ใหม่ๆนะคะ ประมาณ 4-5 เดือนแล้วแหละ มันได้อันละ 27 อันละ 27 นะคะ กำไรมันเนาะที่เราจะได้แบบนี้ค่ะ ก็คือค่านายหน้าเขาให้ สมมุติขายได้หนึ่งกระปุกแบบนี้นะคะ เขาจะให้เรา 27 บาท แต่ว่าในช่วงนี้นะคะ ไม่รู้นะ มันปรับราคาหรือว่าร้านเขาก็ยังไงไม่รู้นะคะ เขาเหลือแค่อันละ 10 บาทเองนะคะ บางวันจามก็ขายได้สี่อัน ห้าอัน บางวันก็ขายได้แปดอัน แต่ว่าก็จามก็ว่า ช่าง ไม่เป็นไร เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ แล้วก็เผื่อมันฟลุก เผื่อมีคนมาสั่งเรื่อยๆแบบเนี้ย แต่ก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ บางทีเขา ถ้าเขาชอบเขาก็หยุดดูเราแล้วก็กดสั่งแบบเนี้ยค่ะ แต่บางทีเขาก็ มันเหมือนสินค้าบางตัวที่เรายังไม่ค่อย ไม่ชอบ หรือว่าเราไม่อยากได้แบบเนี้ย เขาก็จะเลื่อนผ่าน เข้ามาแล้วก็เลื่อนผ่าน เหมือนเราไลฟ์บ้านนี้เลยค่ะแม่ แต่ว่าเพียงแต่เราไปเอาตะกร้ามาปักไว้ ขอบคุณค่ะพี่แสงดาว พี่ติ๊กสองแสงดาว ลบ 16 ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณพี่แสงดาว จามใส่ปัจจัยให้นะคะพี่ ขอบคุณพี่แสงดาว กำลังคุยบ้านดำกับแม่โกศลอยู่ <laughs> เรตติ้งก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเป็นสายของ สายสร้างตัวตนใช่ไหมคะ หรือว่าสายสร้างตัวตนนั่นแหละ ก็จะโอเคอยู่นะคะ ถ้าแบบมันดังมันเปรี้ยงแบบเนี้ย ก็อาจจะมีของมาให้เรารีวิวนะ หรือว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาก็จะจ้างเรารีวิว โอ้ แต่ว่าจามเนี่ยไม่ได้เป็นสายสร้างตัวตนอะไรเลย ก็คือได้ครบ 1,000 ผู้ติดตามนี่จามก็ไลฟ์ขายติดตะกร้าให้คนอื่น <laughs> สวัสดีน้องจามดีจ้านะคะ จากพี่แสงดาว ขอบคุณค่ะพี่ สวัสดีแม่โกศลนะคะ จากพี่แสงดาวนะคะ โอ้โห จามก็ไม่ทันได้ไปเที่ยวพี่แสงดาวเลยค่ะพี่ ช่วงนี้พี่ต้นก็ไม่ค่อยได้แว้นช่วยเท่าไหร่ พี่ต้นก็ติดงานขาวดำอีกแล้วค่ะพี่ ช่วงก่อนก็งานขาวดำเสร็จไปหนึ่งงานใช่ไหมคะ แล้วก็ในช่วงนี้ก็เป็นแม่บุญธรรมของพี่ต้นเสียแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยแบบได้ไปช่วยงานขาวดำก่อน ก็ยังไม่ค่อยทันได้แว้นนะคะในช่วงนี้ สวัสดีทุกท่านนะคะ จากพี่แสงดาวนะคะ สวัสดีจ้า ลูกแสงดาวนะคะ ลูกสาวแสงดาว ไม่เจอกันนานคิดถึง <laughs> ใช่ จามก็คิดถึงพี่ๆ หรือว่าแม่ๆ แต่ว่าเวลาของจามน่ะกลายเป็นสเปะสปะไปแล้วนะ มันไลฟ์ไม่ตรงกันแล้ว บางทีจามก็เนี่ย ในช่วงเนี้ยจามก็มัวแต่ไปไลฟ์บ้านดำเนาะ เพราะว่าบ้านดำจามจะไลฟ์ตอนกลางค่ำ หลังจากลงไลฟ์อันนี้จามก็ไลฟ์แบบเนี้ยค่ะ จามก็เลยรีบมาขึ้นไลฟ์บ้านแดงก่อน บางทีก็ โอ้ ถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์จามไปทำงานกลับมาเช้าแบบเนี้ย ไปขับรถกลับมาบ้านเช้า จามก็รีบขึ้นไลฟ์ตอน 5 โมงเย็นอะไรแบบนี้นะคะ พี่ก็ไม่ได้ไลฟ์เลยจ้า ใช่ ช่วงนี้จามก็เหมือนหมดไฟนะ <laughs> เหมือนหมดไฟ แต่ก็พยายามทำไปก่อน แต่ก็ยังดี เราก็ยังไลฟ์ส่งงานใช่ไหมคะเนาะ ดีกว่า ก็ยังดีอยู่นั่นแหละ <laughs> อ่ะ จามกด